เปิดดวงลัคนาราศีกันย์ในเดือนธันวาคม 68 ส่งท้ายปีครับ คลิปนี้รับชมได้ทั้งชาวราศีกันและผู้ที่มีลัคนากำเนิดอยู่ที่ราศีกันด้วยนะครับ หมอแมนเนี่ยเป็นชาวราศีกันนะครับ เกิดวันที่ 25 กันยายน คราวนี้เนี่ยดวงชะตาราศีกันเนี่ยนะครับ ในเดือนธันวาคมนี้นะครับ ดาวประจำตัวเนี่ยยกย้าย2รอบนะครับ รอบแรกเนี่ย จากราศีตุลไปราศีพิจิก นะครับ ก็ในช่วงต้นเดือน 7 ธันวาคม จริงๆยังไม่ส่งผลเท่าไหร่ อาจจะส่งผลเรื่องของการเดินทาง นะครับ เอกสารการเดินทางต่างๆ ก็อาจจะมีแบบปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลง หรืออาจจะต้องใช้นะครับ อาจจะต้องใช้เอกสาร ในการที่จะไป เดินเรื่องนะครับทำวีซ่าพาสปอร์ตหรือไปสมัครเกี่ยวกับการเดินทางอะไรต่างๆนะหรือใครที่มีเอกสารที่มันจะหมดอายุต้องต่ออายุอะไรเงี้ยนะอาจจะต้องไปทำ ธุรกรรมนะครับในส่วนนี้นะ ซึ่งก็ไม่ได้เป็นปัญหาอะไรนะครับ ก็จะเป็นสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นแค่นั้นเองนะครับ แล้วตัวคุณเองก็อาจจะได้เดินทางนะครับ เดินทางเนี่ยอาจจะเดินทางระยะใกล้ก็ได้ไปเที่ยวนะต่างจังหวัดใกล้ๆอะไรเงี้ยก็ได้นะครับ อาจจะมีเรื่องของการ แก้ไขเปลี่ยนแปลงเอกสารอะไรบ้างนิดหน่อยนะครับใครที่ทำงานเกี่ยวกับเอกสารเนี่ย ช่วงปลายปีนี้ก็พยายามตรวจเช็ค นะด้วยความรอบคอบนะครับ ดูให้ดีว่ามีอะไรที่ มันจะ ผิดเพี้ยนผิดพลาดไป นะครับ ก็ตรวจสอบให้ดีนะฮะในกรณีที่ดาวประจำตัวเนี่ยเดินเร็วนะครับในช่วงนี้เดินแบบ2รอบเลยเนาะเดือนหนึ่งเนี่ย ก็ส่งผลให้กับ ลัคนาราศีกันนะ ความรู้สึกนึกคิดจิตใจเนี่ย อาจจะตัดสินใจอะไรบางอย่างที่รวดเร็ว อาจจะคิดเร็วทำเร็ว ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บนะครับ คิดแบบบางทีก็ ไม่จำเป็นต้องไตร่ตรอง พิถีพิถันอะไรมากนะครับคิดไวลงมือทำไว รวดเร็วไปเลยอะไรอย่างนี้นะจะเป็นลักษณะนี้นะครับซึ่ง ก็ โชคดีอย่างหนึ่งตรงที่ว่าเกณฑ์การผิดพลาดเนี่ยมัน ไม่เห็นไม่มีเกิดขึ้น <laughs> นะครับ คือในบางช่วงบางจังหวะ ถ้าเราแบบคิดเร็วทำเร็ว ทำต่างๆรวดเร็วตัดสินใจเร็วเนี่ยก็อาจจะผิดพลาดได้นะครับแต่ในปลายปีนี้สำหรับลัคนาราศีกันโชคดีมากนะครับที่ในทุกๆการตัดสินใจ นะของเราเนี่ยนะครับมันจะไม่ส่งผลร้ายนะครับก็คือไม่ได้มีผลเสียไม่เสียหายแต่อย่างใดนะครับ แต่ว่าให้รู้เท่าทันอารมณ์ตัวเองว่าอารมณ์ตัวเองก็จะมีการที่ตัดสินใจนะครับรวดเร็วฉับไวฉับพลันบางทีอาจจะไม่ได้แพลนมาก่อนก็ได้นะครับ ในส่วนเรื่องการงานเนี่ยราศีกันย์ ก็ละไม้คล้ายคลึงกับการตัดสินใจของเราเลยเพราะราศีกันย์ต้องบอกว่าราศีที่ ควบคุมนะดูแล ทุกอย่างนะครับ ด้วยตัวเองนะเกี่ยวกับเรื่องงานนะเรื่องธุรกิจการงานการค้าอาชีพของเราต่างๆราศีกันเนี่ยสามารถที่จะ manage นะครับ manage แล้วก็ ทำทุกอย่างเอาเรียกว่าตามใจตัวเองอะนะครับตามใจตัวเองเลยนะครับ เพราะนั้น ในเรื่องงานก็เหมือนกันมันก็จะมีอาจจะมีเรื่องที่เข้ามาแล้วต้องตัดสินใจว่าอันเนี้ยต้องรีบทำเลยนะครับ ไฟบังคับแล้วต้องทำเดี๋ยวนี้หรือว่าต้องตัดสินใจเดี๋ยวนี้เยินเยอะไม่ได้ช้าไม่ได้อะไรเงี้ย ก็จะมีเหตุแบบเนี้ยมาให้เราตัดสินใจนะครับซึ่งก็ดีโชคดีตรงที่ว่าไม่เกิดผลเสียนะครับในเดือนธันวาคมนี้คุณสามารถจะตัดสินใจ นะ manage ทุกอย่างบริหารจัดการนะชีวิตการงานธุรกิจนะครับ ทุกอย่างได้ลงตัวหมดนะครับ เพียงแค่ว่ามันอาจจะแบบต้องมีเรื่องให้ตัดสินใจเยอะแล้วก็เร็วแค่นั้นเองนะครับ เรื่องงานไม่น่าเป็นห่วงนะครับก็ถือว่าสบายๆไป คือตามครรลองของมันนะครับ ต่อมาเรื่องการเงินนะครับเรื่องการเงินในช่วงประมาณสัก ครึ่งเดือนแรกเนี่ยต้องบอกว่าเป็นจังหวะที่ หาเงินได้นะมีเงินเข้าแบบ ฉ่ำๆอยู่เหมือนกันนะครับในขณะเดียวกันเนี่ย ก็มีเรื่องใช้จ่ายฉ่ำๆอยู่เหมือนกันนะครับ ราศีกันอาจจะจ่ายไปกับเรื่องของสุขภาพด้วยนะครับอาจจะจ่ายไปกับเรื่องของสิ่งของข้าวของต่างๆที่มันชำรุดเสียหายเราอาจจะต้องซ่อมต้องซื้อเพิ่มซื้อใหม่นะครับ นะของอุปโภคบริโภคบางอย่างอาจจะต้องเพิ่มเติมนะก็แค่นั้นแต่ว่าขนหน้าแข้งไม่ร่วงนะครับมาดาวศุกร์เนี่ยดาวการเงินนะ เป็น3แก่ลัคนาเรียกว่าดาวปฐมเกณฑ์ นะครับก็ได้เกณฑ์อยู่ขนหน้าแข้งไม่ร่วงฮะสบายๆ แล้วก็อาจจะ มีการจ่ายเงินไปเพื่อ ซื้อของที่ใหม่ๆอ่ะ นะครับของอะไรที่มันเป็นเทคโนโลยีนวัตกรรมอะไรต่างๆนะช่วยแบบเสริมให้ชีวิตเราสบายขึ้นอะไรเงี้ยความสะดวกสบายเนาะ นะก็จะต้องจ่ายเงินซื้อตรงนั้น นะครับดาวศุกร์ที่เล็งกับมฤตยูเนี่ยนะบางทีอาจจะได้ไปเที่ยวจ่ายเงินไปกับการไปเที่ยวบางคนก็ไปเที่ยวต่างประเทศนะ มฤตยูเนี่ยมันคือต่างประเทศ บางคนก็เที่ยวในประเทศนี่แหละ นะครับแต่ก็มันคือการท่องเที่ยวอะ <laughs> ดาวศุกร์มันคือเงินเนาะ ดาวศุกร์เป็นป่าเกษตรก็ ไม่สมบูรณ์ใช่ไหม ไปเจอมฤตยูอีกนะแสดงว่าต้องจ่ายเงินไปกับการท่องเที่ยวหรือการเจ็บป่วยนะฮะ ก็เรื่องธรรมดาสบายๆก็ไม่ได้แย่ไม่ได้แย่นะครับ ในส่วนของขาเข้าหรือว่าขารับเนี่ยนะก็ถือว่าเข้า มาดีอยู่นะครับอยู่คู่ดาวพุธด้วยเป็นดาวคู่ธาตุด้วยโอ้เข้มแข็งมั่นคงการเงินค่อนข้างมั่นคงครับราศีกันนะฮะ ต่อมาครับพูดเรื่องความรักเนี่ยความรักความสัมพันธ์นะครับ ดาวคู่ครองพฤหัสเนี่ยเป็น11กับเรือนชะตาเป็นมหาอุดนะครับความรักดี คุยกันได้มีเหตุมีผล นะครับมีปัญหาก็เคลียร์กันได้นะครับ คนที่มีคู่แล้วเนี่ยนะครับ พูดคุยกันได้อย่างเข้าใจเข้าอกเข้าใจมีเหตุมีผล อยากจะคุยอะไรอยากจะ ต่อรองอะไรพูดอย่างนี้แล้วกันอยากจะต่อรองอะไรอยากจะคุยอะไรอยากจะแบบใช้เหตุใช้ผลนะ ก็พยายามรีบคุย นะครับคุยก่อนวันที่23ก็จะได้ผลดีมากๆนะครับแต่ถามว่าหลังวันที่23เนี่ยคุยได้ไหมก็คุยได้ นะครับแต่ว่า คู่ของเรา เขาอาจจะไม่ได้ยอมรับ 100% นะครับแต่ว่าช่วงก่อนวันที่23เนี่ยโอเคคุยรู้เรื่องอยู่ <laughs> นะครับในเรื่องความสัมพันธ์เนี่ยก็โอเคนะเพราะว่า ดาวปัตตนิลาภายมากู้เป็นลาภก็ช่วยเหลือเกื้อกูลเราดี คนราศีกันเนี่ย ที่มีคู่ที่เป็นลักษณะที่ว่า เป็นเพื่อนคู่คิดอ่ะ จะเด่นมากนะครับคือช่วยคิดด้านงานด้านการงานด้านอะไรต่างๆนานานะครับเขาจะช่วยเราได้เยอะ นะครับในเดือนธันวาคมนี้ก็ยังช่วยอยู่ เพียงแค่ว่าในช่วงปลายเดือนเนี่ยดาวดวงนี้จะโคจรถอยไปเป็นปราเกษตรแล้ว นะเพราะฉะนั้นเนี่ยศักยภาพของแฟนของคุณมันก็จะด้อยลง นะครับแต่ก็จะด้อยลงไม่มากหรอก นะ เพราะว่าถึงจะเป็นปราเกษตรนะเขาก็ยังได้ เกณฑ์ อุจจาวิราชด้วยนะครับ คือไม่ได้แย่ไปซะทีเดียวนะ หลังวันที่23นะ กดเกณฑ์ดาวดูสักนิดนึง นะ เนี่ยดาวพฤหัสเขาจะย้ายไป 7:36 นะครับตรงนี้ได้เป็นปราเกษตรนะแต่ว่าได้เกณฑ์เป็นอุจจาวิราชด้วยนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นหนึ่งในดวงอุดนั่นแหละ อุจจาวิราชนะครับ ก่อนที่จะขึ้นอุดก็คือสูงสุดเนี่ยอุจจาวิราชก็คือกำลังก้าวเข้าสู่ที่สูงใช่ไหม ก็ยังดีอยู่คู่ครองคนรักก็ยัง support เราได้ดีอยู่นะครับ อันนี้คนโสดล่ะคนโสดเนี่ย มีโอกาสเจอไหมถ้าราศีกันเนี่ย ตำแหน่งดาวปุตตะยังเป็นอริอยู่ คนโสดอยู่เฉยๆนิ่งๆดีกว่า คือเจอเนี่ยเจอได้อาจจะมาแล้วมาแต่ว่าโอกาสที่จะสานความสัมพันธ์หรือว่า จะก้าวหน้าเนี่ยมันไม่ค่อยเยอะ เจออาจจะเจอคนที่แบบเฮ้ยเจอคนนี้ สำหรับคนโสดนะเจอคนถูกใจแล้วแต่แบบรู้สึกเคสนี้ยาก เป็นคนนี้เป็นงานยากเหลือเกินเข้าถึงยาก เข้าใจยาก <laughs> หรือต้องแบบโอ้คนนี้ใช้เวลานาน ก็จะเรียนรู้อะไรกันต่างๆนานาใช้เวลานาน ไม่ใช่แบบไม่ใช่ของง่ายอะนะครับ จะเป็นอย่างนั้นจะเป็นทรงนั้นเลย นะครับ ก็อาจจะเจอกันในแวดวงของการทำงาน หรือการเรียนนะครับทำงานคล้ายๆกัน เรียนคล้ายๆกัน อยู่ในแวดวงหรือว่าความชอบที่คล้ายๆกันก็ได้อาจจะเจอกันในกลุ่มเพื่อนก็ได้นะครับและด้วยความที่เขาเป็นป่าเกษตรเนี่ยก็คุณอาจจะเจอคนที่ มีคู่ก็ได้นะ ไปชอบคนที่มีคู่นะ คือถ้ามีคู่ แล้วเลิกไปแล้วไม่มีปัญหา เขาเรียกว่าคู่มีตำหนิ เมื่อเราไปเจอเขาเขาอาจจะเป็นแบบ คุณผู้หญิงไปเจอ คนที่ถูกใจคนนั้นอาจจะ เป็นพ่อม่าย มีลูกติดเคยมีภรรยามาแล้วอะไรเงี้ย ถ้าเจออย่างเงี้ยมันถือว่าเข้าเกณฑ์ดาวแต่มันไม่ใช่เรื่องเสียหายในยุคสมัยเนี้ยเจอกันได้ แต่ถ้าเกิดไปเจอแล้วอ่ะเขายังมี เมียเขาอะคาอยู่เงี้ยอันนี้ไม่ได้นะ <laughs> คุณต้องตรวจสอบให้ดีนะ คุณต้องตรวจสอบให้ดีไม่ใช่ว่าจะเอาแต่ถูกใจอย่างเดียว ต้องดูความถูกต้องด้วยนะครับถ้าเขามีลูกเขามีเมียแล้วอะไรเงี้ยคุณอย่าไปยุ่งนะ ห้ามยุ่งห้ามยุ่งเลยนะครับพฤหัสเป็นป่าเกษตร อยู่เรือนกัมมะ อุจจาวิราช <coughs> นะครับ เป็นคนเก่งแหละแต่ต้องมีอะไรที่มันไม่สมบูรณ์สักอย่างนะครับ ประมาณนั้นนะครับ ต่อมาครับเรื่องของสุขภาพนะครับสุขภาพราศีกันเนี่ยนะ มีบ้างนะเล็กน้อยนะเล็กน้อยการเดินเร็วของดาวพุธเนี่ยให้ระวังเรื่องคอ <laughs> โอ้โหนะหมอแม่นเนี่ย <coughs> ราศีกันนะครับก็ช่วงนี้ก็ไอเพราะว่า ภูมิแพ้กำเริบอากาศมันเปลี่ยนอากาศมันสวิงมันเย็นนะครับตอนกลางวันแดดเปรี้ยงเลยนะกลางคืนเย็นนะครับ แล้วก็พอมาเทียบกับเรื่องดาวดาวก็เดินเร็วนะดาวเดินเร็วเนี่ยเหมือนคนแบบเดินเร็วๆอ่ะมันก็จะ ไม่ค่อยเสถียรเนาะ ฐานมันไม่ค่อยดี มันก็อาจจะเกิดอาการ เล็กๆน้อยๆ แทรกซ้อน <coughs> นะครับอาจจะมาจากอากาศของเราฝุ่น PM นะครับออกนอกบ้านก็ใส่แมสบ้างอะไรบ้างนะครับ ระวังเรื่องของทางเดินหายใจพวกนี้นะครับเรื่องคอ นะเรื่อง ในปากนะครับลิ้นปากและฟันอะไรพวกนี้นะครับเล็กๆน้อยๆมันไม่ได้ใหญ่นะครับเพราะว่าดาวความเจ็บป่วยใหญ่ๆเนี่ยไม่ถึงลัคนาเลย นะก็ถือว่ารอดตัวได้นะครับ ต่อมาเนี่ยเรื่องโชคลาภเนี่ยนะครับโชคลาภวันที่ อย่างวันที่16เนี่ย16ราศีกันดูวันที่16ก่อน โชคลาภที่16ดาวโชคลาภอย่างดาวจันทร์อยู่ในเรือน กระดุมพระด้วยเรือนการเงินนะครับอันนี้ก็ใช้ได้นะ แต่ว่าดาวเสาร์เนี่ยนะปุตตะยังอริอยู่นะครับ โชคลาภพอมีนะครับเล็กๆน้อยๆเบาๆไม่ใหญ่มากนะครับพระฤหัสก็ยังอยู่เรือนโชคลาภอยู่พอได้ลุ้น16พอได้ลุ้นนะ พอได้ลุ้นใช้ได้ใช้ได้เดี๋ยวค่อยมาดูว่า อันดับจะเท่าไหร่ใช่ไหม คราวนี้มาดูงวด30สิ มาดูงวด30เนี่ยราศีกัน ดาวจันทร์ไปเป็นมรณะซะแล้วนะครับแล้วก็ ปุตตะก็ยังอยู่อริอยู่นะครับ30ไม่เด่นเท่า16นะครับดูตามนี้แค่ดูดาวแป๊บเดียวนี่ก็พอรู้แล้ว วันที่16จะเด่นกว่า เรื่องโชคลาภนะโชคลาภลอย16เด่นกว่าส่วน30เนี่ย ก็ไม่ต้องไปหวังมากเอาแค่ คุณอยากจะซื้ออะไรติดไว้อะเลขแบบประจำปีของคุณอะ คุณอยากจะซื้ออะไรติดไว้ก็ซื้อ อย่างหมอแม่นี่ก็มีเลขที่จะซื้อตั้งใจจะซื้อส่งท้ายปีอยู่แล้ว ก็จะซื้อแบบเลขรถอย่างเงี้ยไปเปลี่ยนทะเบียนมานะก็จะซื้อรถแล้วก็มีรถคันหนึ่งที่เอาไปซ่อมไว้ตอนนี้ซ่อมไว้4 เดือนแล้ว <laughs> ก็จะซื้อคันนั้นเหมือนกัน จะมีเลขทะเบียนรถที่ต้องการจะซื้อเนี่ย นะครับอยู่ประมาณ2 คัน แล้วก็นอกนั้นก็ไม่มีอะไรอ๋อแล้วก็มีเลข ก็อาจจะมีเลขที่ เกี่ยวข้องกับที่ภรรยาแท้งบุตรนะครับก็เป็นเหตุการณ์แบบสำคัญในปีนี้อะไรเงี้ย คือกำลังบอกว่าราศีกันนะถ้าคุณมีเลขอะไรประมาณนี้ที่คุณจะซื้อแบบส่งท้ายปีอ่ะคุณก็ซื้อไป นะครับแต่ก็ไม่ต้องไปอะไรมากมายเพราะว่า เกณฑ์ ที่จะได้เนี่ย ในวันที่30นะมันสู้วันที่16ไม่ได้นะครับวันที่16จะเด่นกว่านะครับ เรื่องโชคลาภนะก็ประมาณนี้นะครับ นี่คือทั้งหมดครับของลัคนาราศีกันในเดือนธันวาคม68ครับ